สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง แม่จอมโกหก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย let's go ไปกันเลยค่ะ เฮ้ย เมื่อวานนี้แม่สัญญาว่า แม่จะไม่ทำอาหาร แม่จะพาเราออกไปกินข้าวข้างนอก อย่างนี้เราต้องรีบตื่นแต่เช้าหน่อยแล้ว ตื่นแต่เช้านานแล้วแหละ แต่ว่าขี้เกียจออกไป ลงไปดีกว่า แม่จะพาไปกินอาหารหรูๆ แม่หิวข้าวแล้วปะออกไปกินข้าวที่ข้างนอกกัน ไหน ใครบอกจะพาไป ก็เมื่อกี้แม่บอกไง แม่บอกว่าแม่จะพา เมื่อวานเนี่ยแม่บอกว่าวันนี้แม่จะไม่ทำ อาหาร แม่จะพาลูกออกไปกินข้าวข้างนอก ตอนนั้นแม่บอกไม่ใช่หรอคะ แม่แค่โกหกลูกน่ะ แม่ขี้โกหกอีกแล้วว่า โกหกตลอดเลย ก็แม่บอกอ่ะทำไมแม่โกหกหนูอย่างนี้อ่ะ แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้จะโกหกสักหน่อย แม่ไม่มีตังค์จริงๆนะลูก แม่ก็เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ พ่อดูแม่ดิ ทำกับหนูแบบนี้อ่ะ เชื่อแม่เขาเถอะลูก แม่เขาไม่มีตังค์ โหพ่อกับแม่เข้าข้างกันน่ะ แล้ววันนี้จะไปกินข้าวกับอะไรล่ะ ก็ปลากระป๋องโลซ่าไงจ๊ะลูก อันเดิมอีกอะ กินก็กินวะ ตอนนั้นแม่บอกว่าจะอันนี้ไม่ใช่หรอ จะพาออกไปกินข้าวข้างนอก ไม่ได้กินข้าวข้างนอกมาสองปีละ มีแต่ออกไปซื้อของกลับมากิน ไม่งั้นก็ซื้อปลากระป๋องโลซ่ามากิน เฮ้ย เบื่อเบื่อ เบื่อกับชีวิตแบบนี้ แต่แม่ก็ไม่น่าโกหกเราเลยอ่ะ แม่โกหกเราแบบนี้ ไม่ชอบแม่ที่โกหกลูกอย่างนี้เลยอ่ะ ดูดิ แล้วแม่คนอื่นน่ะ โกหกลูกหรือเปล่า อ้าวแล้วคุณไม่ไปทำงานหรอคะ ผมก็รอไปพร้อมคุณอยู่นี่แหละ ไป ลืมไปเลยว่าไปทำงานที่เดียวกัน โซโมลูก มีอะไรคะแม่ เดี๋ยวตอนเย็นแม่ เดี๋ยวตอนเย็นแม่กลับมาแม่จะซื้อพิซซ่ามาฝากนะจ๊ะ แม่ก็อย่าโกหกอีกล่ะ แม่ไม่โกหกหรอกงานเนี่ย ไม่โกหกแน่นอน แม่สัญญากับหนูแล้วนะว่าแม่จะไม่โกหกหนูอะ สัญญาก็คือสัญญา แม่จะไม่โกหกหนูอีกแล้ว ก็ดีเหมือนกัน แม่ไปก่อนนะ ค่ะ อันนี้เงินสองร้อยแม่วางไว้นี่นะ ค่ะ โหคุณให้เงินลูกเยอะจังเลยอะ คุณคะ ลูกมันต้องกินข้าวทั้งวันนะคุณ ไม่รู้ว่าข้าวจานละกี่บาท ช่วงนี้น้ำมันก็แพง ข้าวก็แพง แพงขึ้นเรื่อยๆเลย ผมก็ว่างั้นแหละคุณ แพงทุกอย่าง พอ พอพอพอเลิกพูดถึงเรื่องนี้ พูดถึงเรื่องนี้แล้ว อารมณ์มันเสีย รีบทำงานเลยนะ จะได้กลับบ้าน ไปซื้อพิซซ่าให้ลูก ฮู้แล้วครับ แต่ว่าตังเราไม่มีเลยนี่หว่า ลืมไปเลย แม่ให้ตังสองร้อยแล้วจริงเหรอเนี่ย ดูสิ ให้แค่ร้อยเดียวเอง แล้วก็เขียนว่าสองร้อย มันจะไปพออิ่มอะไรอ่ะ แม่โกหกเราอีกแล้ว เบื่อจังเลย เบื่อแม่โกหกอย่างนี้ ไม่ชอบเลย เกลียดเกลียดเกลียด เกลียดที่สุด ไม่รู้ว่าพิซซ่าวันนี้เราจะได้กินหรือเปล่า คงไม่ได้กินหรอก เพราะว่าแม่โกหกอย่างนี้ ถ้างั้นก็ต้องลองดู เฮ้ย โทรศัพท์แม่ได้ทิ้งไว้ให้หรือเปล่าเนี่ย แม่ไม่ได้ทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้เราเล่นหรอ เราจะเล่นอะไรล่ะทีเนี้ย พ่อก็ไม่อยู่ ให้เล่นคอมอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อเกินไป งั้นก็เล่นคอมก็แล้วกัน ณ เวลาบ่ายสาม หิวขนมจัง ไปซื้อขนมดีกว่าหิวหิว ลืมไปว่าแม่ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์นี่นา ต้องขี่จักรยานไปซื้อที่มินิมาร์ทอีก เฮ้ย ไม่อยากขี่เลย จักรยานก็สูง แต่ก็ต้องจำใจขี่ไป ขาก็ไม่ถึงอีก ต้องเร่งซะหน่อย เฮ้ย ปั่นจักรยานอันตรายกว่าขับรถยนต์อีก อืม ข้ามไปทางนี้ เมื่อยขาแล้วว่า เมื่อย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  เมื่อยขาที่สุดเลย เมื่อยขาที่สุดเลยดูสิ เฮ้ย เพื่อขนมเราทำได้ ทำได้ ถึงแล้ว อืม เลือกซื้อขนมดีกว่า โหอะไรเนี่ย ไดฟูกุ อันหนึ่งตั้งร้อยยี่สิบบาท มันแพงไปเปล่าเนี่ย อันหนึ่งตั้งร้อยยี่สิบ เกินปุยมุย เฮ้ย จะกินอะไรล่ะทีนี้ ไดฟูกุของโปรดก็ราคาแพงขึ้นอีก ทุกทีอันละสามสิบกว่าบาท ขึ้นมากี่บาทเนี่ย งดหงิดงดหงิดหุนหวยหุนหวย เฮ้ย มีอะไรกินบ้างเนี่ย ป๊อกโกแลตก็ราคาขึ้น เฮ้ย เขาดาวปีนี้ เขากับใครดีล่ะ เขาดาวก็ยังไม่ได้เขาดาว เฮ้ย เบื่อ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  เออ ต่อยไปเลยผีเสื้อ อืม ไม่เห็นมีอะไรได้กินเลย พอแล้วพอแล้วกลับบ้านดีกว่า มาตั้งแต่บ่ายสาม เลือกซื้ออยู่ตั้ง ถึงสี่โมงเย็นเลยเหรอเนี่ย กลับบ้านกลับบ้าน เอ้ย ไปกินชูชิดีกว่า ชูชิชูชิ โอ้ ยกล้อไปเลยสิคะ ชูชิชูชิเปิดหรือยัง วันนี้ลุงแกเปิดด้วย ตังจะพอซื้อไหมนะนี่ไง ลุงแกลดให้ด้วย อย่า อืม อร่อย อร่อยที่สุดในโลกเลย อืม ไม่เคยกินอะไรอร่อยอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยอะ ลุงคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้หนูมา กินมาอุดหนุนใหม่นะคะ ของร้านของคุณลุงอร่อยมากเลยค่ะ ไม่เคยกินที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย จริงเหรอจ๊ะ ถ้าเกิดอร่อยก็มากินเยอะๆนะ ค่ะคุณลุงอร่อยมากเลย อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ นี่หนูเพิ่งเคยกินครั้งแรกเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ หนูเพิ่งเคยกินครั้งแรก เพราะพ่อกับแม่ไม่เคยซื้ออะไรมาให้หนูกินเลย นอกจากจะให้หนูกินแต่อ่า พวกปลากระป๋องโรซ่า แล้วก็อันนี้ลุงเขาเรียกว่าอะไรนะ ของธรรมดาธรรมดาทั่วไปอะค่ะ ไม่เคยกินของอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย หรอจ๊ะ ใช่ค่ะคุณลุง หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แล้วแม่หนูก็ขี้โกหกอีกต่างหาก จริงเหรอ แม่โกหกเหรอจ๊ะ ทำไมแม่หนูชอบโกหกล่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณลุง โกหกทุกวี่ทุกวัน จนน่าเบื่อแล้วอะไม่รู้ แม่บอกว่าวันนี้แม่จะซื้อพิซซ่ามาให้กิน ไม่รู้ว่าจะให้กินจริงหรือเปล่า เบื่อเบื่อ หืม ไม่ แม่หนูอาจจะไม่มีตังค์ก็ได้นะหนูเอ้ย ไม่มีตังค์เลยค่ะคุณลุง ถ้าเกิดไม่มีตังค์แล้วจะตังค์มาซื้อหวยเนี่ยได้ยังไงคะ ซื้อทุกงวดเลย แต่ก็ไม่เคยถูกสักงวด เฮ้ย หนูเบื่อ หนูไม่อยากเชื่อคำพูดใครอีกต่อไปแล้วค่ะ อ้าวแล้วคำพูดลุงล่ะ ก็ ก็ต้องรอดูก่อนว่าลุงพูดจริงหรือพูดไม่จริง อ้าว ถ้างั้นหนูกลับบ้านก่อนนะคะ คุณลุงหนูกินอิ่มแล้ว จ้า แวะมาใหม่แล้วกันนะ ค่ะคุณลุง เดี๋ยวหนูแวะมาใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวพ่อกับแม่ไม่เห็นหนูเดี๋ยวก็บ่นหนูอีก ถ้างั้นก็ขับจักรยานดีๆนะ อ้าวคุณลุงรู้ได้ยังไงว่าคะว่าหนูขับรถจักรยานมา เห็นขี่มาทุกวัน ทุกวันอะไรคะคุณลุง หนูเพิ่งขี่มาครั้งแรกเลย อ้าวเหรอ ใช่ค่ะ เพิ่งขี่มาครั้งแรกเลย ครั้งแรกในชีวิตที่หนูเคยขี่มาเลยนะคะ โหเก่งนะเนี่ย บ้านอยู่ไหนล่ะ บ้านหนูบ้านหนูอยู่ที่ปราสาทค่ะคุณลุง กวนละกวนละกวนส้นคลีนละ หยอกเล่นค่ะ บ้านหนูอยู่ใกล้ๆเอง หนูก็เลยปั่นจักรยานมา อืม ไม่กลัวรถเลยเหรอเนี่ย จะบอกเลยนะ หลานลุงอ่ะ กลัวรถจะตายไป กลัวรถชนอ่ะ ใครๆก็กลัวไหมคะคุณลุง หนูก็กลัวเหมือนกันค่ะ แต่ก็ต้องจำใจปั่นมา เพราะว่าไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ก็ยิ่งแล้วไปใหญ่เลย ขับชนคนแบบไม่มีใบขับขี่ ไอ้ขับขี่ เท่าหนูก็ถือว่าปรับเลยนะ ใครเป็นคนผิดหนูนั่นแหละผิด ค่ะคุณลุง เจอกันใหม่จ้า เฮ้ยคุณลุงนี่ปากดีจริงๆเลย ขี้คุยนะเนี่ย ปั่นปั่นปั่น ปั่นกลับบ้านกลับบ้ น เฮ้ยกินนี้อิ่มแล้วจะกินพิซซ่าได้ไหมเนี่ย นี่ต้องกินได้อยู่แล้วสิ ของอร่อยแบบนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรก พิซซ่าก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก แม่บอกว่าแม่จะซื้อพิซซ่ามาให้ตั้งหลายปีละยังไม่เห็นซื้อมาให้เลย ดูซิว่ารอบนี้จะซื้อมาให้เราหรือเปล่า เอายังไม่กลับกันมา ยังไม่กลับมาอีกแล้วเนี่ย ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เลิกงานแล้วไปก่อนนะ หัวหน้าฉันไปก่อนแล้วนะ เงินเดือนจะเอาไหมมาทำโอทีให้เสร็จก่อนเลย ไม่ เฮ้ยคุณผมติดทำโอทีอยู่นะ ฉันก็เหมือนกัน แต่ว่าฉัน รีบมาก่อน ไปกลับบ้าน ไปกินข้าวปลากระป๋องโรซ่ากันเลย อืม แปลกๆแฮะ เว้ย คุณขับดีๆหน่อยซิ นี่มันดีสุดแล้วค่ะ โอ้ย ขับรถภาษาอะไรเนี่ย ภาษาคนค่ะ นี่คนกวนส้นนะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว มาเล่มาเล่ พ่อกับแม่กลับมาแล้วเหรอคะ มาแล้วจ้ะ ไหนพิซซ่าหนูอะคะแม่ พิซซ่า เออ แม่ลืมไปเลย แม่ขอโทษนะจ๊ะ ไว้กินวันพรุ่งนี้ได้ไหมเอ่ย แม่ พรุ่งนี้ เดือนหนึ่ง หรือหนึ่งปี หรือว่าจะไม่ให้หนูกินตลอดชีวิตเลยเหรอคะแม่ อะไรนี่ลูก หนูรอตั้งหลายปีแล้วนะ แม่พูดแบบนี้มาหลายปีละ แม่ชอบโกหกอะดูดิ หนูไม่อยากมีแม่แบบนี้เลย แม่ขี้โกหกขี้ปดลูก ไม่เห็นน่ารักเลย หนูอยากได้แม่ที่เหมือนคนอื่นเขา แม่ของคนอื่นเขาใจดี เขาไม่โกหกลูก เขาสัญญา ก็คือสัญญาไม่เหมือนแม่ของหนู แม่ของหนู ก็คือคุณใช่ไหม คุณชอบโกหก เมื่อเช้านี้ก็พูดว่า จะอันนี้ให้ จะซื้อพิซซ่ามาให้กิน สุดท้ายก็ไม่มีพิซซ่าแม้แต่กล่องเดียวเลย แม่ขอโทษนะ แม่ไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่มีวันให้อภัยแม่หรอกค่ะ หนู หนูรู้นะว่าแม่เป็นแม่หนู แต่แม่ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นี่ แม่ไม่มีสิทธิ์โกหกกับลูกอย่างนี้ ถ้าเกิดแม่รักหนูจริง แม่จะไม่มีวันลืม ว่าลูกอยากกินอะไร แม่รู้ไหมว่าหนูชอบอะไร เออ หนูชอบแมว แม่รู้ไหมว่าหนูชอบกินอะไร ปลากระป๋องโรซ่า ไม่ หนูชอบกิน ชูชิ เพิ่งไปกินเมื่อเช้าเมื่อวานเอ้ย เมื่อตอนเย็นอร่อยมากเลยก็เลยชอบ แล้วหนู แล้วแม่รู้ไหมว่าหนูรักแม่หรือเปล่า ก็รักสิ แม่เป็นแม่ลูกนะ หนูไม่รัก ไม่รักแม่แบบนี้หรอก หนูจะหนีออกจากบ้านแล้ว อ้าวหนีออกจากบ้านแล้วทำไมต้องบอกแม่ด้วยล่ะ จะหนีก็หนีไปเลย แม่ไม่ตามหรอก แม่อะ หนูงอนแม่แล้ว ทุกคนอ่ะ ก็ไม่ได้อยากแม่ อยากได้แม่ที่ขี้โกหกแบบนี้อยู่แล้วนี่ ทุกคน ทุกคนมีแม่โกหกเหมือนเราไหมคะ ถ้ามีช่วยบอกส้มโอด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ